ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AK CAR GARAGE ช่องของคุณสำหรับการสำรวจเทคโนโลยีทางทหารยานยนต์สมัยใหม่และนวัตกรรมขั้นสูงจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่และฝึกขั้นสูงที่โดดเด่นที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคือเครื่องบินขับไล่ RTAF T-50TH รุ่นปี 2026 เครื่องบินลำนี้เป็นสัญลักษณ์ของความพยายามในการพัฒนาและปรับปรุงกองทัพอากาศไทยให้มีสมรรถนะระดับโลกทั้งในด้านความเร็ว ความแม่นยำและความพร้อมในการรบ โดยได้รับการออกแบบร่วมกันระหว่าง Korea Aerospace Industries และ Lockheed Martin ซึ่งได้สร้างสมดุลที่สมบูรณ์แบบระหว่างความเร็ว ความคล่องตัวและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจหลากหลายรูปแบบ RTAF T-50TH ปี 2026 เป็นรุ่นปรับปรุงของ T-50 Golden Eagle ที่ได้รับการพัฒนาและปรับแต่งให้ตรงตามความต้องการของกองทัพอากาศไทย โดยทำหน้าที่ได้ทั้งเครื่องบินฝึกนักบินขับไล่ขั้นสูงและเครื่องบินรบหลายภารกิจ เครื่องบินรุ่นนี้มีสมรรถนะเหนือเสียง ทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมค 1.5 สามารถจำลองสถานการณ์การรบจริงได้อย่างสมจริงสำหรับการฝึกนักบิน ระบบอากาศพลศาสตร์ถูกออกแบบมาให้มีเสถียรภาพสูงและตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ทำให้การบินและการควบคุมเป็นไปอย่างแม่นยำในทุกสภาวะหนึ่งในจุดเด่นของ T-50TH คือระบบอิเล็กทรอนิกส์และห้องนักบินที่ทันสมัย ห้องนักบินแบบ Glass Cockpit มาพร้อมจอแสดงผลหลายฟังก์ชันให้ข้อมูลสถานการณ์แบบเรียลไทม์แก่ผู้ขับ ระบบควบคุมแบบ Fly by Wire ช่วยเพิ่มความเสถียรและความแม่นยำในการบิน การติดตั้งคอมพิวเตอร์ภารกิจและระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัลช่วยให้นักบินสามารถทำภารกิจได้ทั้งแบบโจมตีอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ การออกแบบห้องนักบินยังจำลองจากเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 4 ทำให้นักบินฝึกสามารถเปลี่ยนไปใช้งานเครื่องบินรุ่นใหญ่กว่าอย่างกริปเพนหรือ F-16 ได้อย่างราบรื่นเครื่องบินรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ General Electric F404GE 102 ให้แรงขับประมาณ 17,700 ปอนด์มอบอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยมและการควบคุมที่ราบรื่นในทุกสถานการณ์โครงสร้างน้ำหนักเบาและวัสดุคอมโพสิตช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและเพิ่มความคล่องตัวสูงสุดในด้านอาวุธ T-50TH มีปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด 20 มิลลิเมตร สำหรับการต่อสู้ระยะใกล้และสามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถี อาวุธโจมตีภาคพื้นระเบิดและจรวดได้หลายชนิดรวมถึงสามารถติดตั้งอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพสูง นอกจากนี้ยังสามารถปฏิบัติภารกิจในบทบาทสนับสนุนทางอากาศ การลาดตระเวนและการป้องกันทางอากาศได้ด้วยการออกแบบของเครื่องบินเน้นที่ประสิทธิภาพการใช้งานและความปลอดภัย ระบบตรวจวิเคราะห์การบำรุงรักษาอัตโนมัติช่วยลดค่าใช้จ่ายและเวลาในการซ่อมบำรุง ทำให้ T-50TH เป็นเครื่องบินที่คุ้มค่าและเหมาะกับการใช้งานระยะยาว ระบบเตือนภัยเรดาร์ ระบบต่อต้านการรบกวน และระบบสื่อสารข้อมูลแบบเข้ารหัส ช่วยให้การปฏิบัติภารกิจร่วมกันมีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นจากมุมมองของนักบิน RTAF T-50TH มอบประสบการณ์การบินที่ยอดเยี่ยม ห้องนักบินถูกออกแบบให้มีความสะดวกสบายสูง พร้อมระบบนำทางและควบคุมการยิงที่ล้ำสมัย เครื่องบินสามารถจำลองสถานการณ์รบได้หลากหลายรูปแบบ ทำให้นักบินฝึกสามารถพัฒนาทักษะการรบในสภาวะใกล้เคียงของจริงได้อย่างสมบูรณ์แบบในด้านรูปลักษณ์ภายนอก T-50TH มีดีไซน์ที่สวยงามโฉบเฉี่ยวด้วยลวดลายสามสีแดงขาวน้ำเงิน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทีมแสดงการบิน Blue Falcon ของกองทัพอากาศไทยทั้งบนพื้นรันเวย์และบนท้องฟ้า เครื่องบินลำนี้ดึงดูดทุกสายตาได้อย่างสง่างามในส่วนของข้อมูลจำเพาะ เครื่องบินมีความยาวประมาณ 13 เมตร ช่วงปีกกว้างราว 9.4 เมตร น้ำหนักเปล่าประมาณ 6,500 กิโลกรัม รัศมีปฏิบัติการมากกว่า 1,800 กิโลเมตร เมื่อเติมถังเชื้อเพลิงเสริม และสามารถบินได้สูงสุดถึงระดับความสูง 48,000 ฟุตรุ่นปี 2026 มาพร้อมการอัปเกรดระบบเรดาร์การสื่อสารและการบูรณาการอาวุธขั้นสูงเครื่องบินสามารถติดตั้งระบบตรวจจับเป้าหมายแบบดิจิทัลและระบบแผนที่ยุทธวิธีเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการรบ เรดาร์บนเครื่องสามารถติดตามเป้าหมาย ตรวจจับภูมิประเทศและระบุภัยคุกคามได้อย่างแม่นยำ RTAF T-50TH ได้พิสูจน์ความสามารถในฐานะทั้งเครื่องบินฝึกและเครื่องบินรบเบาในการฝึกซ้อมร่วมและการแสดงทางอากาศ สะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าของกองทัพอากาศไทยและศักยภาพด้านเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง การผสมผสานระหว่างวิศวกรรมของเกาหลีและประสบการณ์การปฏิบัติการของไทยได้สร้างเครื่องบินที่มีความน่าเชื่อถือสูงและคุ้มค่าต่อการลงทุนระยะยาวในตลาดอาวุธโลก ซีรีส์ T-50 ยังคงเป็นที่จับตามองด้วยความยืดหยุ่นและความคุ้มค่าในด้านสมรรถนะ รุ่นปี 2026 นี้แสดงให้เห็นว่าเครื่องบินสามารถพัฒนาและปรับแต่งให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้งานได้อย่างลงตัว เพื่อให้พร้อมต่อการรบและการฝึกในยุคใหม่สุดท้ายนี้ RTAF T-50TH เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนขององค์การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี การฝึกและการออกแบบเชิงยุทธวิธีที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะใช้ในการฝึกนักบินหรือผ่านกิจการรบ เครื่องบินลำนี้ยังคงเป็นกำลังสำคัญในการเสริมสร้างอำนาจทางอากาศของประเทศไทยให้มั่นคงในอนาคตหากคุณชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง AK CAR GARAGE เพื่อรับชมรีวิวเชิงลึกข่าวสารเทคโนโลยีทางทหารและการอัปเดตยานยนต์ทางอากาศรุ่นใหม่จากทั่วโลก เราจะกลับมาพร้อมเนื้อหาน่าสนใจอีกมากมายที่นี่ใน AK CAR GARAGE